อย่างแรกเลยนะครับเราต้องหัดเป็นคนสังเกตก่อนเข้าไปในพื้นที่แล้ว
อืม ค่ะ
ดูพวกแผนผังป้ายหนีไฟว่าทางเข้าทางออกอยู่ตรงไหนนะครับเพื่อเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยเราจะได้สามารถไปได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ถ้ามี
ค่ะ
ผ้าเนี่ยเป็น
ค่ะ
กระดาษอะไรเขาเรียกว่าผ้าเช็ดหน้าเนี่ย
ค่ะ
ชุบน้ำแล้วก็อุดจมูกเพื่อป้องกันไม่ให้เราสูดควัน พิษเข้าไปนะครับเมื่อกี้
แล้วถ้า ใช้เสื้อเราได้ไหมคะเสื้อเรา
ได้เหมือนกันครับได้เหมือนกันครับ
สวัสดีค่ะ พบกับตั๊กดานยาพงศ์พธิวัฒน์ในรายการสูงวัยวาไรตี้ รายการที่จะช่วยออกแบบชีวิตให้กับวัยเก๋าที่หัวใจยังฟิต ด้วยความรู้ในเรื่องของการดูแลทั้งสุขภาพร่างกาย จิตใจ การวางแผนการเงิน กฎหมายน่ารู้รวมไปถึงการรู้เท่าทันเทคโนโลยีค่ะ ซึ่งข้อมูลต่างๆ เหล่านี้จะช่วยให้เราอยู่ในสังคมสูงวัยได้อย่างมีคุณภาพค่ะ ในช่วงต้นรายการวันนี้ค่ะจะพาออกเดินทางท่องเที่ยวไปชมเมืองประวัติศาสตร์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งจะพาย้อนกลับไปซึมซับบรรยากาศในอดีตที่สร้างความสุขให้กับวัยเก๋าไปติดตามในช่วงเก๋ายกก๊วนค่ะ เก๋ายกก๊วน ในช่วงเก๋ายกก๊วนวันนี้ค่ะชวนคุณผู้ชมและพี่ๆวัยเก๋าออกมาเดินทางท่องเที่ยวสัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ท่องเที่ยวแบบ one day trip ที่เหมาะกับวัยเก๋าแนะนำค่ะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเดินทางง่ายของกินอร่อยค่ะ รวมถึงมีสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ให้เราเรียนรู้หลายที่เลยค่ะ เริ่มต้นที่แรกนะคะ ที่นี่ค่ะจะพามาสักการะหลวงพ่อโตที่วัดพนัญเชิงค่ะ ความสำคัญของวัดนี้ก็คือความเก่าแก่ที่สร้างขึ้นตั้งแต่ก่อนที่จะสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีค่ะ มีประวัติศาสตร์ยาวนานอยู่คู่กับเมืองอยุธยามาจนถึงปัจจุบันค่ะ วัดพนัญเชิงวรวิหารเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นเป็นราชธานีค่ะ และได้รับการบูรณะอย่างดีมาจนถึงปัจจุบัน พระพุทธไตรรัตนายกหรือหลวงพ่อซัมปอกงหรือหลวงพ่อโตเป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่และใหญ่ที่สุดในพระนครศรีอยุธยาค่ะ หน้าตักกว้าง 20 เมตร สูง 19 เมตร เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย ซึ่งได้มีการบูรณะใหม่ทั้งองค์ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อปีพุทธศักราช 2394 ค่ะ ถ้าใครได้เข้ามาในพระอุโบสถแล้วนะคะ ในพระอุโบสถวัดพนัญเชิงนั้น มีพระพุทธรูปสำคัญ3องค์ค่ะ คือพระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปปูน และพระพุทธรูปนาค พระพุทธรูปทองเป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยทำจากทองสำริดหน้าตักกว้าง3ศอก สูง4ศอก ส่วนองค์กลางเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นสมัยอยุธยา มีขนาดหน้าตักกว้าง4ศอก สูง5ศอก ส่วนพระพุทธรูปนาคเป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยนั้น จะมีสีออกแดงๆ หน้าตักกว้าง3ศอก สูง4ศอกค่ะ นอกจากนี้ใกล้กันกับพระอุโบสถยังมีศาลพระนางสร้อยดอกหมาก หรือศาลเจ้าแม่แอนเนีย อนุสรณ์แห่งความรักของเจ้าชายสายน้ำผึ้งกับพระนางสร้อยดอกหมาก ซึ่งยังเป็นตำนานแห่งการสร้างวัดพนัญเชิงวรวิหารค่ะ ปัจจุบันศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก ถือเป็นเครื่องยืนยันความสัมพันธ์แนบแน่นระหว่างไทยจีนมาช้านาน ตั้งแต่สมัยก่อนอยุธยาจนถึงปัจจุบันค่ะ ยังมีการจัดงานสืบสานประเพณีจีน รวมถึงบริเวณศาลเจ้าแม่ดอกหมากยังเต็มไปด้วยสถาปัตยกรรม ศิลปะแบบจีน เช่นบริเวณหน้าป้ายศาลมีทั้งอักษรไทยและจีนเขียนว่าเป่ยเหนียง หากแปลแยกจะได้ความหมายว่าหญิงสาวผู้โศกเศร้า แต่หากแปลรวมจะหมายถึงพระแม่ผู้เปี่ยมเมตตาค่ะ พาเดินทางต่อนะคะ มาที่ตำบลขนอนหลวงค่ะ จะชวนมาเดินตลาดโบราณน่ารักน่ารักนะคะ ที่นี่คือตลาดก้งโค้งค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ มาพูดคุยกับคุณกุ้งนภาพรพิมพ์ประธานค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณตากค่ะ
คุณกุ้งคะตรงนี้เนี่ยมีประวัติด้วย
ใช่ค่ะ
เดิมทีเมื่อก่อนนี้ก็เป็นตลาดอยู่แล้ว เป็นจุดแลกเปลี่ยนสินค้ากันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีประวัติยังไงบ้างคะ
ก็ทำไมถึงเป็นจุดแลกเปลี่ยนสินค้าก็คือว่าตรงเนี้ยชื่อก็บอกแล้วเมื่อกี้คุณตั๊กก็บอกแล้วตำบลขนอนหลวงนะคะขนอนรู้จักขนอนไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ขนอนเป็นยังไง
สถานที่ที่รับเก็บภาษีต่อคำว่าหลวง
สถานที่ ค่ะ
ก็คือขนอนที่ใหญ่ที่สุดในราชธานีศรีอยุธยานะคะ
เป็นด่านเก็บภาษีที่ใหญ่ที่สุด
ที่ใหญ่ที่สุดของราชธานีเรานะคะก็พอใหญ่ที่สุดก็คือรับเก็บภาษีจากต่างบ้านต่างเมืองเลยก็คือจากต่างประเทศเรือที่มาจากทางทะเลนะคะมาจอดที่นี่เพื่อเสียภาษีแล้วก็เอาสินค้าที่มากับเรือขึ้นมาวางซื้อขายแลกเปลี่ยนกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะจนที่นี่กลายเป็นตลาดนะคะคำว่าก้งโค้งทำไมถึงเรียกก้งโค้งหลายคนจะถาม
ค่ะ
เป็นภาษาชาวบ้านเรียกติดปากกันเพราะเห็นคนขายนะคะก็ไม่ถือตัวที่จะนั่งกับพื้น
ค่ะ
คนซื้อคนไทยก็อ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ยืนค้ำศีรษะกัน มีคนนั่งกับพื้นเขาก็จะแบบ จะพูดคุยจะต่อรองราคาหรือจะซักถามอะไรก็โน้มตัวลงไป
อ๋อต้องก้ม
ค่ะด้วยความสุภาพอ่อนโยนด้วยอัธยาศัยไมตรีที่ไม่มีชนชาติใดทำได้เหมือน แล้วก็คนไทยโบราณใจดีวิถีชีวิตเรียบง่าย เห็นอะไรก็จะเรียกแบบนั้น อย่างเช่นเราง่ายๆเลยคือ ถ้าเกิดเขาเห็นเด็กโบราณที่ไว้ทรงผม จุกโก้แกะเขาก็เรียกตามนั้นนะคะเพราะฉะนั้นที่นี่พอเห็นมีแต่คนโก้งโค้ง
ค่ะ
ก็เลยเรียกกันว่าตลาดโก้งโค้งนะคะ
อืมค่ะตลาด
พอเราเสียกรุงครั้งที่สองตลาดโก้งโค้งก็หายไปตามกาลเวลาที่
ค่ะ
การค้าขายย้ายไปธนบุรีและรัตนโกสินทร์
ค่ะ
พอเรามา2549 เราริเริ่มเพราะเจ้าของที่อนุญาตให้ชุมชนมารื้อฟื้นภาพประวัติศาสตร์ ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งในสถานที่เดิมเป็นเวลา10 กว่าปีแล้ว
ค่ะ
โดยที่ไม่ได้เก็บค่าเช่าที่
ค่ะ
นะคะ
เราเก็บกลิ่นอายในอดีตอะไรมาไว้ที่นี่บ้างคะ
ก็คืออย่างที่บอกภาพประวัติศาสตร์ เริ่มด้วย
ค่ะ
คนที่นี่นะคะ เราจะอยู่กันแบบคนไทย โบราณ ใจดี
อืม
ทำของดีมีคุณภาพในราคาที่ไม่แพง
ค่ะ
คนที่มาหาเราเราจะไม่ได้พูดกันว่าเขาเป็นลูกค้า เราจะบอกว่าเขาคือญาติสนิทมิตรสหายที่กลับมาให้กำลังใจเรา
ค่ะ
แค่แวะมาเยี่ยมชม พวกเราก็แอบนิยมคุณอยู่ในใจ
อา
ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่สินค้าที่มาขายอยู่ในตลาดนี่คืออยู่ในท้องถิ่นไหมคะ
จริงๆแล้วนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคนขายที่นี่เราก็หลากหลาย หลากหลายเพราะเราไม่ได้ว่าเฉพาะชุมชนท้องถิ่นเท่านั้น เรารวมว่าใครก็ได้ที่อยากมาเป็นคนไทยโบราณ มารื้อฟื้นภาพประวัติศาสตร์ด้วยกัน ก็มาอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นของนะคะก็จะเป็นของที่หลากหลาย
ค่ะ
ตั้งแต่อาหารหวานคาวที่เขาสามารถ
ค่ะ
ใช้ภูมิปัญญาไทย วัฒนธรรมของความกินอยู่ของการเป็นเมืองหลวงเก่าของเรารื้อฟื้นขึ้นมา รวมทั้งของอะไรก็ได้ที่เขาสามารถเอามาจับจ่ายใช้สอยเพราะในประวัติศาสตร์มันเป็นท่าเรือ
ค่ะ
ท่าเรือก็คือสิ่งที่ ทันสมัยในสมัยนั้นจากประเทศไหนๆก็มารวมกันได้ เพราะที่นี่ก็เลยกลายเป็นแหล่งรวบรวมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ของตกแต่งบ้านเสื้อผ้าเครื่องปั้นดินเผาเครื่องจักสาน
ค่ะ
รวมทั้งบริการต่างๆ
ค่ะรับรองว่าเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวที่สามารถไปไหว้พระเสร็จแล้วมาหาของอร่อยอร่อยช้อปปิ้งนะคะ
ต่อเที่ยววังได้อีก
เที่ยววังได้อีกด้วยเป็นเส้นทาง
บางปะอินค่ะวังบางปะอินค่ะ
ถือว่าเป็นเส้นทางท่องเที่ยวที่สร้างความสุขให้กับวัยเก๋าแน่นอนนะคะครบทุกรสชาติเลยค่ะคุณผู้ชมสามารถมาได้เลยนะคะใกล้ๆที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันนี้ขอบคุณพี่กุ้งมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคำว่าสมาธินะคะ หลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าเป็นการที่เรานั่งสมาธิ หรือการเดินจงกรมหรือแม้กระทั่งการนั่งสมาธิต่อหน้าพระ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยสมาธินะคะยังหมายความรวมถึงว่าการที่เรามีสติรับรู้ทุกการเคลื่อนไหวด้วย โยคะนะคะก็เป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่ช่วยเตรียมพร้อมสำหรับร่างกายและจิตใจในการฝึกสมาธิ และสติด้วยนะคะ วันนี้ค่ะเรามาฝึกพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ ว่าโยคะเนี่ยสามารถสร้างสมาธิได้อย่างไร และมีอาสนะอะไรบ้าง ไปฝึกพร้อมกันเลยค่ะท่าแรกค่ะ วางเท้าซ้ายไว้ด้านล่างนะคะ และยกขาขวาขึ้นนะคะ ให้ตะตุ่มอยู่บริเวณเข่านะคะ และกระดกปลายเท้าทั้งสองข้างขึ้น เอามือช้อนไปที่ก้นนะคะ ให้กระดูกรองนั่งทั้งสองข้างแนบชิดติดพื้นค่ะ แล้ววางมือข้างลำตัว บางท่านเนี่ยแค่ขยับแค่นี้ก็ตึงแล้วใช่ไหมคะ แต่การฝึกในอาสนะเหล่านี้นะคะ ที่มาฝากกันเนี่ยจะช่วยส่งเสริมให้เรามีสมาธิได้ดีขึ้นนะคะ แล้วสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการนั่งสมาธิได้ด้วยนะคะ หายใจเข้ายืดตัวขึ้นค่ะ หายใจออกเดินมือช้าๆค่ะ เดินมือไปสังเกตนะคะ คางตุนยังตั้งอยู่ ตุนจะยังไม่กดหลังลงนะคะ ยืดไปค่ะ พับจากสะโพก ยืดกระดูกสันหลังไปสุดแล้วไม่ไหวแล้วนะคะ ให้กดคางชิดอกค่ะ ใครเอาศีรษะวางพื้นได้วางที่พื้นค่ะ อยู่กับลมหายใจเข้าออก5รอบลมหายใจค่ะ หายใจเข้า และหายใจออก หายใจเข้านะคะ ตั้งคางขึ้นค่ะ หายใจออกค่อยๆเดินมือกลับมา ช้าๆนะคะ วางมือข้างลำตัว หายใจเข้ายกมือพนมสูง ตอนที่ยืดตัวขึ้นนะคะ ให้ยืดกระดูกสันหลังขึ้นด้านบน ลดศีรษะให้ห่างหูนะคะ และหายใจออกค่ะ ค่อยๆลดมือขวาวางข้างลำตัวห่างไปประมาณสัก1ฟุต และหายใจเข้ายืดตัวอีกครั้งหนึ่ง หายใจออกค่ะ ค่อยๆลด ข้อศอกลงพื้น ถ้าไหว ถ้าไม่ไหวได้แค่นี้ค้างไว้เท่านี้นะคะ แต่ถ้าใครเอาศอกวางพื้นได้ ลดศอกวางพื้น และมองข้าม แขนซ้ายขึ้นสู่เพดานค่ะ อยู่กับลมหายใจเข้าออก5รอบลมหายใจค่ะ สังเกตดูนะคะว่าสะโพกซ้ายตรงยังติดพื้นอยู่ ถ้าใครลอยลักษณะนี้เลย สะโพกลอยขึ้นมานะคะ ให้กดสะโพกลงแล้วยกศอกขึ้นนะคะ ดีค่ะ หายใจเข้าค่ะ ยกมือพนมสูง หายใจออกลดมือซ้ายวางข้างลำตัว และหายใจเข้ายืดลำตัวอีกครั้งค่ะ หายใจออกค่อยๆเอนตัวค่ะ ไปทางด้านซ้าย ยืดไว้ค่ะ หายใจเข้าออกนะคะ มีสมาธิอยู่กับการฝึกอยู่กับลมหายใจตัวเองค่ะ หายใจเข้าและหายใจออก หายใจเข้าค่ะ ยกมือพนมสูง หายใจออกนะคะ ลดมือขวาวางด้านหลัง มือซ้ายนะคะ จับไปที่เข่าขวาและบิดตัว มองข้ามไหล่ขวาไปค่ะ หายใจเข้า และหายใจออกค่ะ หายใจเข้าหายใจออกหันหน้ากลับมานะคะเปลี่ยนข้างค่ะขาขวาอยู่ด้านล่าง ขาซ้ายอยู่ด้านบนนะคะในขณะที่วางเนี่ยสังเกตดูนะคะให้ เข่านะคะกับข้อเท้าเป็นแนวเดียวกันด้านในเนี่ยจะเป็นสามเหลี่ยมนะคะและวางมือด้านหน้ากระดกปลายเท้าทั้งสองข้างขึ้นนะคะเพื่อเป็นการ save หัวเข่าอย่างการกระดกปลายเท้านะคะบางท่านเนี่ยจะกระดกนิ้วเท้าไม่ใช่นะคะกระดกปลายเท้าคือต้องกระดกจากข้อเท้านะคะเป็นการช่วย save หัวเข่าเราในขณะที่เราก้มนะคะหายใจเข้ายืดตัวขึ้นค่ะหายใจออกค่อยๆเดินมือช้าๆค่ะ เดินมือไปไม่ไหวแล้วสุดแล้วนะคะค่อยๆลดศีรษะลง อยู่กับลมหายใจเข้าออกผ่อนคลาย5รอบลมหายใจค่ะ หายใจเข้าตั้งคางขึ้นนะคะหายใจออกค่อยๆเดินมือกลับมา ช้าๆพร้อมลมหายใจออกวางมือข้างลำตัวหายใจเข้ายกมือพนมสูงค่ะ ยืดลำตัวขึ้นนะคะไหล่ห่างหูหายใจออกค่ะค่อยๆลดมือซ้ายวางข้างลำตัว หายใจเข้ายืดลำตัวอีกครั้งหายใจออกค่อยๆลด ศอกซ้ายวางพื้นค่ะแล้ว เงยหน้านะคะแหงนหน้ามองข้าม แขนขวาขึ้นสู่เพดานค่ะยืดไว้ค่ะ เหมือนอย่างที่ตุลบอกไปนะคะถ้าใครสะโพกเปิดขึ้นมาลักษณะนี้นะคะให้ ยกศอกขึ้นให้สะโพกนะชิดติดพื้นแต่ถ้าใคร ลดศอกวางพื้นได้และสะโพกยังติดพื้นอยู่ ทำค่ะ หายใจเข้าขึ้นยกมือพนมสูงหายใจออกลดมือขวาวางข้างลำตัว หายใจเข้ายืดตัวขึ้นค่ะหายใจออกค่อยๆลด เอนตัวไปทางด้านขวา และมองลอดแขนซ้ายขึ้นสู่เพดานค่ะ หายใจเข้าออกไว้ค่ะ ครบ5รอบลมหายใจแล้วหายใจเข้าขึ้นยกมือพนมสูง หายใจออกนะคะเอามือซ้ายวางด้านหลัง มือขวาวางด้านหน้านะคะจับหัวเข่าซ้ายไว้ค่ะหายใจเข้ายืดตัวขึ้นหายใจออกบิดตัวค่ะ มองข้ามไหล่ซ้ายไปข้างหลังนะคะในขณะที่เราค้างอาสนะเนี่ยให้เราหายใจเข้าออกไว้ค่ะ หายใจเข้า และหายใจออก ครบ5รอบลมหายใจแล้วนะคะหายใจเข้าหายใจออกบิดตัวกลับมา นั่งสบายๆในท่าสุขอาสนะค่ะขาซ้ายอยู่ด้านในขาขวาอยู่ด้านหน้า ค่ะวันนี้นะคะสำหรับโยคะที่ช่วยสร้างสมาธิมาฝากกันเนี่ยถ้าเราหมั่นฝึกฝนเป็นประจำนะคะจนกระทั่งวันหนึ่งร่างกายรวมกับจิตใจและลมหายใจเป็นหนึ่งได้นอกจากจะช่วยสร้างสมาธิแล้วนะคะจะช่วยทำให้มีสุขภาพที่แข็งแรงและมีจิตใจที่แข็งแรงด้วยค่ะ
ช่วงวัยเก๋าเล่าเรื่องกับต้นอ้อพัฒธิมาโกมลบวรกุลค่ะ ในช่วงนี้นะคะเราจะพูดถึงเรื่องของเหตุไฟไหม้ค่ะ เราจะเห็นตามข่าวนะคะ มีไฟไหม้ตามโรงงานอุตสาหกรรม หรือว่าในชุมชนแออัดรวมไปถึงตามบ้านเรือนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในการป้องกันหรือว่าการเตรียมความพร้อมหากเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นค่ะ วันนี้นะคะมาร่วมพูดคุยกับว่าที่ร้อยตรีกิตสลักษณ์เนียมหอมเจ้าหน้าที่ส่วนปฏิบัติการพิเศษค้นหาและกู้ภัยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หรือว่าคุณหนุ่มนะคะ วันนี้มาพูดถึงเรื่องเหตุไฟไหม้เนี่ยต้องบอกว่าเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเหมือนกันนะคะเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะแต่ว่าป้องกันไว้ดีกว่าค่ะ
ใช่ครับ ครับ
บริเวณไหนในบ้านหรือว่าบริเวณไหนที่มักจะเกิดเหตุไฟไหม้มากที่สุดคะ
ครับผมก็จากสถิตินะครับก็จะเป็นสถานที่ประกอบอาหารหรือห้องครัวนะครับเพราะว่าหนึ่งละมีการเก็บเชื้อเพลิงในการที่จะอุ่นอาหารนะครับแล้วก็บางทีอาจจะมีการหลงลืมอุ่นอาหารทิ้งไว้ไม่มีผู้ดูแลนะครับก็ทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้บ่อยที่สุดที่ห้องครัวนะครับ
ค่ะ และสาเหตุส่วนใหญ่ที่เกิดเหตุไฟไหม้คืออะไรคะ
แจ้งว่าสาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรเป็นอันดับหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ
ค่ะ แล้วเหตุไฟฟ้าลัดวงจรทำให้เกิดไฟไหม้
ใช่ครับ
มาจากอะไรอะคะ
ครับผมบางทีอาจจะเกิดจากการที่เราไม่ได้ตรวจสภาพของเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับมีการใช้งานมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็สายไฟอาจจะเก่านะครับหรือบางทีผลิตภัณฑ์ไม่ได้รับมาตรฐานอุตสาหกรรมอย่างเงี้ยเรานำมาใช้งานนะครับก็อาจจะทำให้เกิด
ค่ะ
ไฟไหม้ได้นะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้เริ่มมีการใช้ รถไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นจักรยานไฟฟ้าจักรยานยนต์ไฟฟ้าอย่างเงี้ย
ค่ะ
บางทีการชาร์จแบตทิ้งไว้เนี่ย นานๆนะครับหรือว่าบางทีที่ ไม่ได้มี
เหมือนทิ้งปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ดูอะไรเงี้ยเหรอคะแล้วเกิดไฟไหม้ได้
ใช่ปล่อยทิ้งไว้ครับใช่ใช่ครับใช่ครับก็มีโอกาสเกิดไฟไหม้ได้ก็เริ่มเห็นบ่อยขึ้นนะครับอย่างที่เราเห็นข่าวเนี่ยล่าสุดก็จะมีเรื่องของบางสถานที่รถกอล์ฟที่เป็นแบตเตอรี่อย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
ชาร์จทิ้งไว้แล้วเกิดเพลิงลุกไหม้ใช่ครับผม
ไฟลุก อย่างถ้าผู้สูงอายุไปอยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรคะ
ครับ เราต้องประเมินศักยภาพตัวเองก่อนในฐานะที่ท่านเป็นผู้สูงอายุเนี่ยว่าประเมินว่าถ้าเกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ย
ค่ะ
เราเดินสะดวกไหม เราร้องขอความช่วยเหลือได้ไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถทำสิ่งนั้นได้นะมันก็สามารถที่เอาตัวรอดได้แต่ถ้าเกิดว่าเราอาจจะเป็นผู้สูงอายุที่เดินไม่สะดวกหรือบางทีบางท่านจะป่วยติดเตียงเนี้ยก็ต้องมีผู้ดูแล
เออ ค่ะ ค่ะ
แล้วผู้ที่ดูแลเนี่ยท่านมีความรู้ในการที่จะแจ้งเหตุในการที่จะจัดเก็บสิ่งของให้เป็นระเบียบนะครับหรือว่าแม้กระทั่งการที่จะตั้ง จุดที่ผู้สูงอายุท่านพักอาศัยเนี่ยควรจะอยู่ใกล้ทางเข้าออกที่สามารถจะเข้าไปช่วยเหลือได้อย่างสะดวกนะครับรวมถึงชุมชนด้วยนะครับชุมชนก็ควรจะต้องรู้ว่า บ้านหลังนี้นะมีผู้สูงอายุนะครับอยู่มีผู้ป่วยติดเตียงอยู่ตรงจุดไหนถ้าเวลาเกิดเหตุพวกนี้เนี่ยจะได้สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับแต่เบื้องต้นก็คือผู้สูงอายุเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าหนีได้เนี่ยถ้าเกิดเหตุเพลิงไหม้ครับควรจะหนีออกมาก่อน
อืม
นะครับ
ถ้าแบบเคลื่อนไหวตัวเองออกไปได้
ใช่เคลื่อนไหวได้ครับหนีออกมาก่อนมาอยู่ในที่ปลอดภัยก่อนนะครับจากนั้นเราโทรศัพท์แจ้งเหตุนะครับแต่ที่สำคัญก็คือต้องมีสติครับท่านต้องมีสติก่อนเลย
อ๋อ อืม ค่ะแล้วรู้ว่าตัวเองสามารถเดินได้เคลื่อนไหวตัวเองออกไปได้เนี่ยก็คือออกไปในที่ที่ปลอดภัยก่อนเลยไม่ใช่ว่าเพลิงไหม้โทรศัพท์
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ที่ปลอดภัยก่อนใช่ครับ ใช่ใช่ครับถูกต้องครับครับ
บางคนแบบนั้นเลยนะคะโทรแจ้งก่อนเลยจริงๆแล้วควรที่จะออกไปในพื้นที่ที่ปลอดภัยก่อน
เอาไปที่ปลอดภัยก่อนใช่ครับ
แล้วค่อยแจ้งเหตุ
ใช่ครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงทรัพย์สินนะครับ
อย่างเรื่องของการตัดสินใจว่า
ครับ
เราจะดับไฟหรือว่าการตัดสินใจว่าเราจะควรเดินออกไปขอความช่วยเหลือหรือหนีไปก่อน
อืม ครับ
เรามีปัจจัยอะไรบ้างเพื่อให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้ไตร่ตรองตรงนี้เพื่อการตัดสินใจค่ะ
ครับ ได้ครับของผมนะครับก็ในส่วนนี้จะแนะนำว่ามีอยู่2เงื่อนไขเงื่อนไขแรกคือถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางวัน
อืม
เรากำลังทำนู่นทำนี่อยู่ได้กลิ่นควันไฟมา ก็ยังพอที่สามารถระงับเหตุได้คือมันยังเกิดเหตุไม่นานใช่ไหมครับถ้าเรามีถังดับเพลิงมีทักษะเนี่ยในการที่จะเข้าไปดับเพลิงเนี่ย
อ่า ค่ะ
ฉีดนะครับหลักการง่ายๆดึงกดปลดสายคือดึงสลักปลดสายมาบีบคันบีบแล้วก็สายฉีดไปที่ถังเพลิงเนี่ย
อื
แล้วก็รีบออกมาจากจุดเกิดเหตุนะครับเพราะว่าถังดับเพลิงบางชนิดเนี่ย
ม
เช่นที่เป็นพวกผงเคมีแห้งเนี่ยพอท่านฉีดไปแล้วมันจะฟุ้งกระจายท่านก็จะมองไม่เห็น
อ๋อ
ครับใช่ ทีนี้แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งคือท่านอยู่ในบ้านของตัวเองท่านอาจจะมีความคุ้นเคยว่าทางเข้าทางออกทางนี้
อืม
มันสามารถที่จะเอาตัวรอดได้นะครับอย่างที่สองคือเรื่องของเงื่อนไขเวลาแต่ถ้าเกิดเหตุตอนกลางคืน
อืม
บางทีเรานอนหลับอยู่
ค่ะ
ได้กลิ่นปุ๊บหรือสัมผัสถึงความร้อนเนี่ยบางทีไฟมันไหม้เกิน4นาทีครับตามทฤษฎีก็คือมันไม่สามารถที่จะควบคุมได้ด้วยถังดับเพลิงแล้วจะต้องเป็นหน่วยดับเพลิงเข้ามาทำการ
อืม ค่ะ
ช่วยเหลือระงับเหตุนะครับเพราะฉะนั้นื
อ ม
ถ้าไม่มั่นใจ ว่าตัวเองจะระงับเหตุได้ไหมแนะนำให้อย่างนี้บอกครับหนีเอาตัวรอดก่อนนะครับ
อืม
แล้วค่อยประเมินสถานการณ์
อ
ที่ครับผมื
มเพราะฉะนั้นคือถ้าเราเห็นแล้วว่าตัวเราเองไม่สามารถที่จะ
ใช่ ใช่ครับ
ระงับเพลิงได้เราออกไปขอความช่วยเหลือ
ครับ ใช่ครับ
อาจจะดีกว่า
อาจจะดีกว่านะครับ
แต่ถ้าสามารถทำได้แล้วเรามีทักษะในการที่จะใช้ถังดับเพลิงอยู่แล้ว
ใช่ครับ ครับ ครับ
เราก็อาจจะระงับเหตุได้แล้วก็ตรงนั้นไฟก็อาจจะดับก็ได้เหมือนกัน
รับเหตุได้ ครับใช่ครับใช่ครับ
แต่ถ้ายังไม่ดับ <laughs> เราก็หนีออกมาก่อนดีกว่านะ
หนีเลยนะครับหนีเลยนะครับ
<laughs> เราไปขอความช่วยเหลือก่อนชีวิตเรามีค่าแล้วก็สำคัญมากๆนะคะอย่างบางบ้านนะคะผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านแต่ว่าช่วงตอนเกิดเหตุไฟไหม้อะค่ะ
ครับ ครับ
อาจจะล็อกประตูนอกบ้านไว้
อืมครับ
แล้วเวลาออกไปอย่างเงี้ยจะออกไปยังไงอะคะ
จริงแล้วอันนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมากเลยนะครับก็
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากจะแนะนำว่าการกระทำแบบนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายต่อผู้สูงอายุอย่างมากเลยนะครับอาจจะพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยบางท่านอาจจะบอกว่าถ้าไม่ล็อกบ้านไว้เดี๋ยวขโมยขโจรเข้ามาทำยังไงใช่ไหมครับ
อืม อืม อ๋อค่ะ
ทุกวันนี้ครับเทคโนโลยีไปค่อนข้างไกลนะอาจจะติดตั้งกล้อง
ค่ะ
CCTV มีระบบตรวจจับ
อื
มีเซ็นเซอร์กันขโมยพวกนี้นะครับแล้วก็ที่บ้านเนี่ยอาจจะติดตั้งลักษณะของเหล็กดัดที่มันสามารถที่จะ
มอืม ค่ะ เลื่อนได้เหรอคะ
เปิดจากข้างในได้อะไรประมาณนี้นะครับเปิดจากข้างในได้นะครับผู้สูงอายุถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินท่านสามารถที่จะออกมาได้ประมาณนี้
อ๋อ
แต่ไม่ควรที่จะล็อกจากด้านนอกอย่างที่บอกครับเพราะมันอันตรายนะครับ
อืมถ้าเกิดล็อกแล้วเกิดเหตุตอนนั้นจริงๆผู้สูงอายุควรทำยังไงคะ
ถ้าหนีไม่ได้
โอ้
วิธีการอีกอย่างหนึ่งก็คือทำยังไงจะให้รอดจากภาวะขนาดนั้นได้ก่อนนะครับอย่างที่บอกเราหนีจากบ้านไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีการเข้าไปอยู่ในห้องที่ไม่มีความร้อนนะครับ
อืม อืม
ก็คือห้องที่อาจจะอยู่ไกลจากต้นเพลิงมากที่สุด
อื
นะครับจากนั้นก็ถ้ามีผ้าขนหนูนะครับ
ม ค่ะ
ท่านเอามาชุบน้ำแล้วก็อุดไว้ตามร่องของประตูหน้าต่าง เพื่อไม่ให้ควันไฟเนี่ยเข้ามานะครับเพราะว่า
อา
90% ของผู้เสียชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้เนี่ย
อืม
เกิดจากการสูดดมก๊าซพิษจากการเผาไหม้เข้าไปนะครับ
อืม ค่ะ
ทำให้หมดสติแล้วก็ถูกไฟคลอกเสียชีวิตนะครับ และที่สำคัญครับไม่ควรที่จะหนีเข้าไปในห้องน้ำ
อืม
นะครับ มันมีสาเหตุเขาบอกเอ้ยไฟไหม้หนีเข้าห้องน้ำ
อืม โอ้
เพราะว่ามันมีสาเหตุที่ว่า ข้างนอกเกิดความร้อนสูงมากครับน้ำข้างในบางทีเกิดเป็นไอน้ำขึ้นมา
ค่ะ
เกิดข้างใน
โอ้ไอน้ำความร้อน
ใช่ครับความร้อนสูงนะครับ
ควันด้วย
ใช่ครับควันเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้น
หายใจไม่ออกเลย
เราไม่มีทางหนีก็มีโอกาสเสียชีวิตได้นะครับเพราะฉะนั้นหนีแล้วพยายามขอความช่วยเหลือด้วยการอาจจะต้องโทรศัพท์เลยติดตัวแล้วก็ไปหลบขอความช่วยเหลือถ้ามีหน้าต่างก็โบก
อืม โบก
มาที่หน้าต่างประมาณนี้ขอความช่วยเหลือคนข้างนอกมาช่วยเหลือ
อืมค่ะ
นะครับจะเป็นลักษณะนี้ครับ
แล้วถ้าอย่างบางบ้านนะคะอาจจะเป็น ทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์นะคะแล้วก็
ครับ ครับ
เกิดเหตุไฟไหม้อาจจะด้านล่างแต่ว่าเราอยู่ด้านบนลงมายังไงล่ะคะคราวนี้
ครับ ลงมาไม่ได้ใช่ไหมครับอย่างที่บอกครับ
ทำยังไงคะ ลงมาไม่ได้ ทำยังไงคะ
ถ้าหนีได้ปกติหนีถ้าหนีไม่ได้รอความช่วยเหลืออย่างที่ผมบอกวิธีการเมื่อสักครู่นะครับ
แล้วถ้าในบริเวณนั้นมีเหตุไฟไหม้ซึ่งอยู่ใกล้กับบ้านของเราเลยแล้วมีผู้สูงอายุอยู่ด้วยเราควรจะปฏิบัติตัวยังไงคะ
ครับ ครับผม อย่างแรกนะครับชุมชนในพื้นที่อย่างที่บอกครับเหตุการณ์พวกนี้เนี่ยมันสามารถที่จะลดความรุนแรงได้
อ๋อ อืม
หรือลดความเสี่ยงได้ด้วยการที่เราเตรียมสถานที่ก่อนเตรียมพื้นที่เรานะครับหลักการง่ายๆเลย5สนะครับ5ส
ค่ะ อืม อืม
สะสางสะดวกสุขาลักษณะนะครับก็คือจะเตรียมพื้นที่ให้มันโล่ง
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีการสะสมของเชื้อเพลิงพวกนี้นะครับบ้านเราอย่างที่2คือในชุมชนก็จะรับรู้ว่าหลังนี้นะ มีผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงอยู่เมื่อเกิดเหตุฉุกืเฉิน
อ ม
หลังนี้ควรจะเป็นหลังแรก
อืม
ที่คุณจะเข้ามาช่วยเหลือก่อนเพราะว่าเขาช่วยเหลือเองไม่ได้นะครับใช่
อืม
แล้วเบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉินอะไรพวกนี้เนี่ยก็ต้อง
ต้องมีไว้
มีไว้นะครับจะได้ขอความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีนะครับ
ค่ะ อืมคุณหนุ่มคะแล้วถ้าหากเกิดเหตุไฟไหม้นอกเหนือจากที่บ้านของเราอย่างเช่นแบบอาคารสูงหรือว่าไปตามห้างสรรพสินค้า
ครับ
หรือตามโรงแรมต่างๆที่เราไปพักหรือว่าสถานที่ที่เราไม่รู้เราควรที่จะปฏิบัติตัวอย่างไรคะ
ครับ ครับอย่างที่เราเห็นในข่าวบ่อยๆนะครับเกิดเหตุเพลิงไหม้ในห้างสรรพสินค้าบ้างนะครับหรือบางทีเราไปพักตามโรงแรมแล้วก็เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
อย่างแรกเลยนะครับเราต้องหัดเป็นคนสังเกตก่อนเข้าไปในพื้นที่แล้ว
อืม ค่ะ
ดูพวกแผนผังป้ายหนีไฟว่าทางเข้าทางออกอยู่ตรงไหนนะครับเพื่อเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยเราจะได้สามารถไปได้อย่างปลอดภัยนะครับอย่างที่สองเนี่ยนะครับเมื่อได้ยินสัญญาณเตือนภัยเนี่ยนะครับพยายามหนีไปยังจุดทางออกที่ใกล้ที่สุดนะครับธรรมชาติของมนุษย์ก็บอกว่า
ค่ะ อืม
เรามักจะออกทางเข้าที่เราเข้ามาหรือว่าทางที่เราคุ้นเคยใช้เป็นประจำเพราะมันเป็นสัญชาตญาณนะครับแต่ทีนี้เราก็ต้องพิจารณาเลยครับว่าทางที่เราไปเนี่ยมันมีกลุ่มควันหรือว่ามีไฟอยู่หรือเปล่านะครับถ้าไปทางนั้นไม่ได้ไปทางอื่นแทนนะครับ
อืม
แต่วิธีการในการที่เราจะเคลื่อนที่เนี่ยนะครับพยายามก้มให้ต่ำเข้าไว้แล้วก็ถ้ามี ผ้าเนี่ยเป็น
ค่ะ
กระดาษอะไรเขาเรียกว่าผ้าเช็ดหน้าเนี่ย
ค่ะ
ชุบน้ำแล้วก็อุดจมูกเพื่อป้องกันไม่ให้เราสูดควัน พิษเข้าไปนะครับบางที
แล้วถ้าใช้เสื้อเราได้ไหมคะเสื้อเรา
ได้เหมือนกันครับได้เหมือนกันครับถอดเสื้อมาเหลืออุดนะครับ
เพราะบางทีเราแบบช่วงนั้นก็ตกใจเราก็พยายามคือปิดจมูกเพื่อไม่ให้ควันเข้าไปทำให้เราสำลักควันหรือหายใจไม่ออก
แล้วก็ไฟเลยตก ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ก้มต่ำ
ถูกต้องครับแต่ถ้าอยู่ตามห้างสรรพสินค้าเนี่ยบางทีจะมีการประกาศของเจ้าหน้าที่บอกว่าให้ท่านออกไปทางจุดนู้นจุดนี้ครับเราก็ฟังคำแนะนำของเจ้าหน้าที่เพื่อความปลอดภัยนะครับ
อืม ค่ะ อันนี้คือเวลาที่เกิดเหตุเพลิงไหม้บริเวณสถานที่ที่เราไปเราไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรก็คือต้องศึกษาก่อนว่า
ใช่ครับ ต้องครับ
ทางหนีไฟตรงไหนเดินไปยังไงผังเป็นยังไงเพื่อความปลอดภัยถ้าหากเกิดเหตุขึ้นมาเราจะได้ปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องด้วยนะคะ
ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณนะคะว่าที่ร้อยตรีกิตรักษ์เนียมหอมค่ะที่มาให้คำแนะนำดีๆด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการสูงวัยวาไรตี้คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการได้ใหม่ผ่านทาง ALTV ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุกค่ะอีกหนึ่งช่องทางคือ www.altv.tv และถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากเข้าร่วมกิจกรรมในรายการหรือว่าให้รายการนำเสนอเรื่องราวอะไรสามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ค่ะผ่านทาง Facebook Fanpage ALTV ช่อง 4 ค่ะวันนี้ต้นอ้อและคุณหนุ่มนะคะหมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ